สวัสดีจ้าพี่น้องอีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้ะเมาสวัสดีเช้าวันศุกร์ครับพี่น้อง ไม่มีอะไรครับวันนี้ผัดกะเพรา ผัดกะเพราลูกชิ้นผัดกะเพราหมูปนกันไป ขาดบ่ได้เลยพี่น้องกระเทียมครับกระเทียม นี่เลยสาระน่ารู้ ผู้ใดบ่มักกินกระเทียมก็กินกระเทียมให้มันได้เด้อพี่น้องเด้อกินซุมื้ออืมผมเนี่ย บ่แม่นซุมื้อเด้อพี่น้องเอ้ยทุกวันแล้วก็อาจจะเกือบทุกคาบเลย เช้าเที่ยงเย็นน่ะ เป็นอย่างที่แบบ กินแรกๆเผ็ดเดี๋ยวนี้ กินบ่อยโพดพี่น้อง กลายเป็นแบบซื่อๆไปเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ชะอมพี่น้อง กินดีๆได้ชะอมมันมีหนาม แต่ว่าประโยชน์มากมาย เพราะว่าหยังพี่น้อง กินไปนำบอกไปนำ เดี๋ยวจะว่าบ่มีสาระเด้ ผมเนี่ย ก็ว่ามาหลายคลิปแล้ว ว่าเป็นไขมันในเส้นเลือดสูงนะพี่น้องเนาะแล้วก็ความดันขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าตอนนี้ความดันผมเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าครับผม เพราะกินตัวนี้ แต่ ไขมันยังไม่ได้ไปเช็คเลยครับอืม รออีกสักพักก่อน อย่างที่สองเลยเนี่ย ช่วยไขมันในเส้นเลือดได้เหมือนกันครับ อันนี้สิ่งที่หาง่ายไม่ต้องไปซื้อมักกะลีที่มันแพงบ้านเราอ่ะ พวกมักกะลีพวกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็ไม่แพงเท่าไหร่อยู่บ้านเรานะพี่น้องอืมแต่ว่าอันเนี้ย ได้กินตลอดปลูกไว้เลยมะเขือพวงน่ะ อืม ผมจะบอกอย่างหนึ่งได้พี่น้อง <coughs> คนเฮาน่ะ เวลาบ่เป็น สิบ่ฮู้เลย เวลาบ่เป็นโรคบ่เป็นหยังสิบ่รู้เลยว่า มันทรมานมันลำบากส่ำใดอืม กินตามใจปากบ่ดีเด้พี่น้องผมสิบอกไว้ก่อนเด้อครับอืม ของหวานของหยังของไอ้ อ่าน้ำเป๊ปซุงน้ำเป๊ปซี่พวกไอ้ ขนมปอกขนมปังมันเนี่ยผมบอกได้เลยอย่าไปกินหลายเด้อพี่น้อง ของทอดกะ อย่าไปกินหลาย ย่างได้ย่าง คันจะทอดก็เอาน้ำมัน น้ำมันพืช แบบ เอ่อหนังหมูมาทอดนั่นแบบนั้นดีกว่า อืม แต่ว่าผมส่วนส่วนตัวผมแล้ว ผมมักผักอยู่แล้ว ผักอิหยังผมก็กินแต่ว่าผมไป มีช่วงหนึ่งมันอาจจะเครียดๆเนาะพี่น้องเครียดเรื่องงานเรื่องงานสำคัญเลยที่ว่ามาทำงานอยู่แอะ ไต้หวันสามปี สองปีกว่าเนี่ยผมเครียดเรื่องงานมากพอเครียดปุ๊บแล้วก็สะสมกับอ่า กินของบ่รู้บ่รู้จักอันนี้นำอืม มันก็เลยกลายเป็นแบบไขมันในเส้นเลือดสูงโดยอัตโนมัติเลยพี่น้องเวียนหน้าเวียนหัวอยู่ยากปวดหัวตึบๆอาจเป็นเส้นเลือดแตกได้อ่ะเพราะฉะนั้นพยายามดูแลรักษาตัวตะของให้ดีแล้วก็กินกระเทียมทุกๆวันแล้วก็ เนี่ยครับซื้อมาปลูกไว้กินอืม เพื่อสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้ะ